สิ่งที่จะเกิดในอนาคตซึ่งยังไม่เกิด ผมคิดว่าประเด็นที่คุณสรยุทธ์ถามเนี่ยมันควรจะมาพูดกันเมื่อเลือกตั้งเสร็จแล้ว
ถ้าประชาชนไว้ใจเราเลือกเรามาเป็นอันดับหนึ่ง แน่นอนนายกต้องมาจากพรรคเพื่อไทยค่ะ
ลำดับหนึ่งต้องจัดก่อน
สิทธิในการจัด
สิทธิในการจัด
เอาแต่ก็ถ้าจัดไม่ได้ก็เป็นอันดับสอง
แต่ไม่ก็ ไล่ลงมาเนี่ยฮะสองคืออะไรคือมากที่สอง
เพราะฉะนั้นหลักการรวมเสียงสำคัญกว่าหลักพรรคอันดับหนึ่งประชาชนควรจะมีสิทธิ์รู้ไหมว่าถ้าจะเลือกพรรคไหน
ตั้งออกมา ว่าจะเป็นยังไง
ประชาชนควรจะรู้
เอ๊ะพรรคนี้
ครับ
เขามีทิศทางยังไงอ่ะผมเห็นต่างได้
คิดว่าเรา คุยกับทุกพรรคได้ ถ้า แนวทางที่จะทำประโยชน์ให้กับบ้านเมืองให้กับพี่น้องประชาชนเนี่ย
อืม
ตรงกัน
อืม
ก็มีอาจจะมีปลีกย่อยนิดหน่อยแต่ก็น่าจะคุยกันได้นะ
อืม
ผมคิดว่า ผ่านโควิดมามันมีคำคำหนึ่งก็คือคำว่า new normal
อืม
นะเราก็ควรจะเปลี่ยนการเมืองของเรานะ
อ่า
10 กว่าปีเนี่ยเปลี่ยนเป็น new normal บ้าง
คือ
นะครับเซตทุกอย่างให้มัน อย่าให้มันมีขั้วซึ่งทุกผมฟังหัวหน้าพรรคทุกท่านท่านก็พูดมาแล้วนะว่า
อืม
เรื่องของขั้วเรื่องของ ความแตกแยกนะครับเป็นฝักเป็นฝ่ายเนี่ยมันควรจะหมดไปแล้ว 15 ปีแล้ว20
อืม
ปีแล้วอย่างนี้เป็นต้นเนี่ย ผมก็คิดว่าเราก็จะกลับมาสู่กติกา ที่มันเป็นกติกาสากลก็คือทุกคนก็ต้องแข่งกันไปอย่างเต็มที่
อืม
นะครับใครได้กี่เสียงมาเท่าไหร่ ถึงเวลาถ้าคนที่อยู่ในการเมืองจริงๆมันจะมีสูตรสำเร็จของมันละครับว่าถึงเวลาเมื่อเห็นผลของการเลือกตั้งเป็นอย่างไรแล้วเนี่ยการจับขั้วนะครับว่าจะเป็นรัฐบาลหรือจะเป็นฝ่ายค้านมันจะบังเกิดขึ้นนะครับโดยที่ ไม่ได้ใช้เวลานานเลยนะครับ
มันมีสวอยู่อีกครั้งหนึ่ง
ก็ถ้าดีที่สุดนะก็จับให้มันได้376เนี่ยจะได้ไม่ต้องไปกังวลสว ผมก็ดูทั้งสองข้างใครเอาภูมิใจไทยไป
เขาอยากได้ทั้งคู่สมมติ
ก็ก้าวข้าม
พรรคที่รวมกันได้สสน้อยกว่ากับพรรคที่รวมกันได้สสมากกว่า
ก็ตอบโจทย์
แต่พรรคที่รวมกันได้สสน้อยกว่าเขามีสวคุณอนุทินเลือก
เลือกสสมากกว่าครับ
สสมากกว่า
ผมต้องให้รัฐบาลอยู่ได้ครับไม่ใช่ว่าเข้าไปแล้วก็ แถลงนโยบายไม่เท่าไหร่ก็คว่ำแล้ว
แพทองธารสนใจพรรคภูมิใจไทยไหม
เราก็ต้องดูกันที่เรื่องของนโยบายเป็นหลักนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเรามีนโยบายมากมาย
อืม อ่า
ที่จะผลักดัน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าแต่เราเอานโยบายเรามาเป็นหลัก
อ่า
ถ้าภูมิใจไทยไม่ได้เห็นด้วยอะไรอย่างนี้ก็คงยากค่ะ
อืม
ถ้าประชาชนไว้ใจเราเลือกเรามาเป็นอันดับหนึ่ง แน่นอนนายกต้องมาจากพรรคเพื่อไทยค่ะ และเพื่ออะไรเพื่อนายกนี่แหละจะเป็นคนผลักดัน
อืม
นโยบายต่างๆให้สำเร็จ
อืม
เพราะไม่อย่างนั้นสิเพราะว่าของเราเนี่ยพรรคเราที่อยู่ได้มายาวนานที่ถูกยุบมา2รอบเนี่ยและยังอยู่ได้เนี่ยเป็นเพราะว่าเราสามารถ
อืม
deliver นโยบายได้จริง
อ่า
นั่นคือสิ่งที่ต้องอยู่เราถ้าเราอยากอยู่ต่อเราก็ต้องทำนโยบายให้สำเร็จตามที่บอกประชาชนไว้นั่นคือสิ่งที่ต้อง
เพราะฉะนั้นไม่มี option อื่นถ้าเป็นพรรคอันดับหนึ่ง
ไม่มี ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะได้จำนวนเท่าไหร่เป็นนายกเอง
ค่ะ
ไม่งั้นยอมเป็นฝ่ายค้านคุณอนุทินว่าไง
นายกจากพรรคเพื่อไทย
น้องวิงก็ตอบตรงกันนะครับยึดกติกาสากลเป็นหลักครับ
ไม่คือเดิมเนี่ยมันมีกติกา
ถ้าการจัดตั้งเนี่ยแล้วพรรคที่มีจำนวนมากกว่าไปยกให้พรรคที่มีจำนวนน้อยกว่าไปเป็นนายกตอบประชาชนไม่ได้
ราคาที่ต้องจ่ายของปี 62 กับของปี 66 ของสวไม่เหมือนกัน
เอามันเกิดขึ้นมาแล้วนะ
แต่ 62 กับ 66 ก็ไม่ใช่ปีเดียวกัน
เพราะฉะนั้นนรกบนดิน
อันนี้คือนรกบนดินใครเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยเพราะว่าปีที่แล้วสวมีเหลือ5ปีตอนนี้สวเหลืออยู่แค่1ปีถ้าเกิดคุณเข้าไปแล้วสภาล่างไม่อนุญาตเนี่ยคุณจะทำได้ยังไงอันนี้ผมเห็นด้วยกับคุณอนุทิน
คุณอุตตมะว่าไงเนี่ย
สำหรับพรรคพลังประชารัฐนะครับเรามั่นใจว่าเรามีโอกาสเสนอ ท่านพลเอกประวิตรหัวหน้าพรรคเราเป็นนายกรัฐมนตรีแต่เมื่อกี้คุณสรยุทธ์พูดกันที่250ถ้า250ในความเห็นของผมเนี่ย ถ้าพรรค ใดก็ตามรวบรวมได้เกิน
ครับ
250ผมว่าไม่สามารถที่จะฝืนเจตนา เจตจำนงของประชาชนได้การที่จะบอกว่าเอาสวมาก็ตามหรืออะไรเนี่ยผมว่าเป็นไปไม่ได้
เป็นไปไม่ได้ละ
ทำไม่ได้แล้วถ้าน้อยกว่า250พรรคพลังประชารัฐก็เคารพ ประชาชน
นี่พูดแทนพรรคได้ไหม
ได้
ใครพรรคอันดับหนึ่งนะครับก็ต้องให้เขาเป็นรัฐบาลเป็น
ท่านเสรีพิสุทธิ์บอกใครภาพหนึ่งยังไงต้องให้เขาเป็นคนอื่นต้องไปให้เขาจัดให้ได้
เซิร์กอย่างงู้นอย่างนี้มันทะเลาะกันวุ่นวายประเทศชาติ
แต่ต้องรวมนะ
พูดเมื่อกี้เนี่ยนะคะหลักการเนี่ย
คือประชาชน
แต่ที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่ใช่มันมีการทั้งงูเห่ามีทั้งการซื้อหน้างานนะคะแล้วจะไปเรียกหลักกูหรืออะไรก็แล้วแต่แต่วันนี้เนี่ยมันกลายเป็นว่า ถ้าจะเป็นไปได้นะถ้าไม่ยึดหลักการนะก็คือพรรคที่ได้สสมากจะไปจับกับพรรคที่มีสวมากนี่คือสิ่งที่เรากลัวว่ามันกลายเป็นผสมข้ามขั้วข้ามพันธุ์และท้ายที่สุดเนี่ยวันนี้ พูดกันแบบนี้ทั้งหมดเนี่ยถึงวันที่ประชาชน ให้อำนาจไปแล้วเนี่ยคุณได้เห็นหัวประชาชนที่จะทำแบบนั้นหรือเปล่านี่คือสิ่งที่ต้องชัดเจนว่าถ้าเป็นวันนี้เป็นคำมั่นสัญญากันว่า พรรคอันดับหนึ่ง
ไม่ผมดูแล้วเขาไม่ได้สัญญาเขาบอกว่าให้อันดับหนึ่งจัดก่อนแต่ถ้าอันดับหนึ่งจัดไม่ได้ก็ช่วยไม่ได้เพราะฉะนั้นที่เหลือก็รวมกัน
มันถึงจะเป็นเรื่องนี้
คุณกรณ์ทางโน้นบ้าง
มารยาททางการเมืองหรือว่ามาตรฐานสากลเรื่องนี้เนี่ยก็คือพรรคใหญ่ที่สุดต้องมีโอกาสนะครับตามมารยาทที่จะจัดก่อน แต่ในหลักการ รัฐสภาเนี่ยก็คือเสียงข้างมากนะเพราะฉะนั้นคุณไปบังคับเขาไม่ได้ว่าถ้าสมมติเขาจัดไม่ได้ด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่เขามีนโยบายที่คนอื่นไม่ยอมรับอย่างเงี้ย
ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรฮะ
ใช่คนอื่น
ผมจะถาม
แต่ว่าผมคิดว่าถ้าที่ผมได้ยินเนี่ยทุกคนพูดเหมือนกันก็คือพรรคอันดับหนึ่งควรจะมีโอกาสได้ตั้งรัฐบาลก่อนนะครับและผมคิดว่าทุกคนก็พูดเหมือนกันอีกนะครับว่าไม่ยอมรับรัฐบาลเสียงข้างน้อยนะที่จะใช้อำนาจของสวเนี่ยมาเลือกนายกเพราะฉะนั้นผมมองว่าเรื่องนี้มันควรจะจบได้ตรงนี้
เอาจบไม่จบเอาผมก็ลองแลกเปลี่ยนถามจุดยืนดูไม่เป็นไรคุณวิชาสั้น
ๆสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือว่าบางพรรคอาจจะยอมไปจับมือกับสวนะคะกับพรรคที่มีสว
เข้าใจ
อันนี้แหละคือสิ่งที่น่ากลัว
ใครรวมเสียงข้างมากได้คนนั้นก็เป็นรัฐบาล
อย่างนี้มันแข่งแย่งกันทะเลาะกันไม่มีความสามัคคีกันหรอกนะฮะ
คำว่ารวมเสียงข้างมากได้เนี่ย
มันไม่มีอยู่แล้วการเมืองว่าไง
คำว่ารวมเสียงข้างมากได้แปลว่ารวมเสียงที่ประชาชนเขามอบให้
อ้าว ไม่มีได้ไงฮะ มันต้องดีที่ นะ ที่ท่านพูดน่ะเขียนไว้ที่ไหน
หลักการคือระบบรัฐสภาสากล
โอ้โธคุณไม่มาพูดลอยๆลมๆแรงๆอะนะ วันนี้คุณพูดอย่างนี้นะเดี๋ยวเลือกตั้งเสร็จคุณก็พูดอีกอย่างหนึ่ง
คุณจุรินทร์ว่าไง
นะ
ผมไม่พูดอีกอย่างแล้วครับ
<laughs> ทุกครั้งผมเห็นคุณพูดอีกอย่างหมด นะ
ใจเย็นๆใจเย็น
ที่ทำให้ประชาชนเบื่อหน่ายการเมืองที่สุดก็คือเรื่องที่คุณสรยุทธกำลังถามอยู่เนี่ย
ฮะจริงเหรอ
ใช่ประชาชนเขาไม่ได้สนใจหรอกครับ ใครจะจับขั้วใครจะเขาสนใจว่าพรรคการเมืองไหนจะใช้อำนาจประชาธิปไตยเพื่อประโยชน์ของเขา ไม่ใช่รวมขั้วกันนานแล้วเพื่อใช้อำนาจประชาธิปไตยอำนาจทางการเมืองเพื่อแสวงประโยชน์ของพรรคพวกตัวเอง คุณมีนโยบายอะไรที่เขา นำเสนอเขาอยากฟังไหมเขาไม่ได้เขาอยากฟังเรื่องนั้นที่จะแก้ปัญหาชีวิตปัญหาของเขามากกว่านั่งฟังว่าใครจะจับกับใคร
ขอโทษนะผมอยากจะให
แล้วก็มานั่งเถียงอ่ะอันนี้
้พรรคการเมืองนะ
ฟังนิดนึงนิดแป๊บเดียวฮะฟังก่อน
ผมคิดว่าในมุมของผมเนี่ยนะครับถึงเวลาวันนี้เราพูดไม่ได้มันเราพูดถึงสิ่งที่จะเกิดในอนาคตซึ่งมันยังไม่เกิด ผมคิดว่าประเด็นที่คุณสรยุทธถามเนี่ยมันควรจะมาพูดกันเมื่อเลือกตั้งเสร็จแล้ว
แต่ผมคิดว่าประชาชนควรจะมีสิทธิ์รู้ไหมว่าถ้าจะเลือกพรรคไหน
ผลเลือกตั้งออกมาคนจะรู้ว่าจะเป็นยังไง
ประชาชนควรจะรู้ก่อน
เอ๊ะพรรคนี้
ครับ
เขามีทิศทางยังไงอ่ะผมเห็นต่าง